แม่คือแม่ของคนไทย หัวใจเพื่อแผ่นดิน ด้วยรักและห่วงใย จะเหนื่อยจะล้าหนักหนา แม่พร้อมจะใส่ใจแม่คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล
รักของแม่สองทางที่สดใส
ให้อยู่ร่มเย็นมานาน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ภูมิใจเสนอ รายการ 5 สุดยอด จาก 200 คอลัมน์ทางนิตยสารและหนังสือพิมพ์ 45 พ็อกเก็ตบุ๊กแนะนำเมนูเด็ด และ 88 เว็บไซต์และบล็อกชวนชิม คือที่มาของการจัดอันดับของเรา เพื่อที่จะค้นหาสุดยอด 5 อันดับของอาหารจานเด็ดทั่วกรุง ไทยประกันชีวิต อีซูซุ ร้านอาหาร Wine Happening Big Sen LED 5 สุดยอด สุดยอด 5 อันดับของทุกสรรพสิ่งสำหรับวันนี้ 5 สุดยอดจะขอพาท่านผู้ชมไปพบกับเมนูในดวงใจของประชาชนชาวไทยในทุกภาค ในตอนก๋วยเตี๋ยวไก่ จากกว่า 900 ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ทั่วกรุง การันตีความอร่อยจากสื่อต่างๆมาแล้วทั่วประเทศ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือสุดยอดร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ขั้นเทพ ที่อร่อยแบบที่เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม และ 5 ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ถูกจัดให้อยู่ใน 5 สุดยอด จะเป็นที่ไหนกันบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ร้านแรกก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นแม่กิม สุดยอดร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ขั้นเทพ ประจำย่านรามอินทรากว่า 15 ปี ในวงการนี้ คิดค้นสูตรน้ำซุปสมุนไพร ผสมยาจีนเข้มข้น ขายกันกระหน่ำ จนต้องใช้ไก่ถึงวันละ 500 กิโลกรัมต่อวัน
ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นรสเข้มจุดเด่นน้ำเดือด ที่นี่น้ำไม่เดือดเราไม่ขายค่ะ
ร้านที่2ก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊เล็กร้านก๋วยเตี๋ยวไก่รสเด็ดแห่งย่านดินแดงความอร่อยจากปีกไก่เน้นๆที่ใส่กันให้แบบไม่ยั้งทุกชามความอร่อยจึงถูกพูดถึงกันปากต่อปากการันตีจากยอดขายปีกไก่ที่ใช้ถึง600ปีกต่อวัน
เตี๋ยวไก่เจ๊เล็กอร่อยราคาประหยัดถูกปากประชาชน
ร้านที่3ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเจ๊หมวยสุดยอดร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ชื่อดังสนั่นเมืองประจำถนนแจ้งวัฒนะด้วยแม่ค้าอารมณ์ดีที่ทั้งทำทั้งเสิร์ฟตามใจลูกค้าดังญาติมิตรลูกค้าต่างติดใจและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ากินที่ไหนก็ไม่โดนใจเท่าที่นี่
ก๋วยเตี๋ยวไก่มาร้านเจ๊หมวยอร่อยชัวร์ไม่ต้องปรุงค่ะ
ร้านที่4ก๋วยเตี๋ยวไก่บางบัวร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ชั้นเซียนประจำเคหะบางบัวสุดยอดร้านที่ไม่มีใครไม่รู้จักจากสองสามีภรรยาผู้พกวิชาด้านฝีมือปลายจวักมาจากแดนไกลปรุงแต่งสูตรก๋วยเตี๋ยวไก่จนเลื่องชื่อไปไกลถึงต่างแดนมาอย่างยาวนานถึง25 ปี
ก๋วยเตี๋ยวไก่บางบัวกินแล้วมีพลัง
และร้านสุดท้ายก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อนที่สุดของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ใส่กระหล่ำปีในตำนานส่งตรงความเทพจากรุ่นตาสู่รุ่นหลานมาแล้วกว่า56 ปีก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อนจึงกล้าการันตีว่าเป็น The Best ประจำย่านห้วยขวางตัวจริง
ก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อนเปิดเที่ยงวันยันเที่ยงคืนอร่อยมา56 ปีแล้วค่ะ
และในช่วงต่อไปสี่ส่วนประกอบหลักของสุดยอดเมนูชามนี้ร้านไหนจะถูกใจแก๊งนักชิมของเราบ้างห้ามพลาดเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเราไปดูกันหน่อยดีกว่าครับว่าก๋วยเตี๋ยวไก่แต่ละชามนั้นเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ตรงไหนกันบ้างเราไปชมกันในช่วงเมนูเด็ดกับ Big Sen LED
ค่ะวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวไก่ของเรานะคะก็จะเริ่มจากการทำน้ำซุปก่อนนะคะน้ำซุปของเรานี่ก็คือ จะต้องเอาไก่เนี่ยไปต้มก่อนพอต้มแล้วก็ เอาให้สุกเคี่ยวสักประมาณชั่วโมงหนึ่งพอเสร็จก็ตักมาพักไว้แล้วก็ลวกเนื้อลวกอะไรลงไปแค่นี้ก็เสร็จขั้นตอนทำน้ำซุป ไก่ของเราเนี่ยเราก็จะเน้นไปทางปีกไก่ของเรานี่ไม่ต้องหมักเอามาต้มสดๆเลยต้มในน้ำซุปสดๆเลยแต่เนื้อเนี่ยหมัก เพื่อเราจะได้มีน้ำเอามาทำน้ำซุปอีกทีหนึ่ง และตอนนี้เส้นนี่เส้นของเราเน้นไปทางเส้นหมี่ คนจะนิยมกินเส้นหมี่มาก และนี่ก็คือสูตรเด็ดเคล็ดลับก๋วยเตี๋ยวไก่ของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊เล็กค่ะ
และต้องขอขอบคุณ Big Sen LED สำหรับเคล็ดลับความอร่อยไว้ด้วยนะครับ กลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการ 5 สุดยอด สุดยอด 5 อันดับของทุกสรรพสิ่ง กับสุดยอดก๋วยเตี๋ยวไก่ และแกงนักชิมของเราในวันนี้จะเป็นใครกันบ้าง ไปทำความรู้จักกับพวกเขากันครับพลตำรวจเอกสุวัฒน์ ธำรงศรีสกุล หรือที่รู้จักกันในนามสารวัตรหนุ่ย สุดยอดนักชิมผู้คร่ำวอดในเรื่องอาหารมายาวนานกว่า 30 ปี ชายเล็กบดินทร์คอลัมนิสต์หนุ่ม นักชิมมืออาชีพ เจ้าของผลงานแนะนำร้านอาหาร ที่เรียกว่าเป็น The Best Seller อร่อยลืมอิ่ม ซิริออนม้ามณี food stylist และกรรมการผู้จัดการบริษัทเทรเบียงจำกัด และยังมีนักชิมจากทางบ้านที่สมัครมาทาง Facebook ของเราอีกถึง2ท่าน นั่นก็คือคณินทร์ ชาญวาทิตหรือปอนหนุ่มอารมณ์ดีที่พร้อมจะตามมาชิมก๋วยเตี๋ยวไก่กับเราครบทั้ง5ร้าน กิตติมาเรืองชัยโชติหรือแป้งสาวอารมณ์ขันผู้มีใจรักในการกินก๋วยเตี๋ยวไก่มาตั้งแต่วัยเยาว์ไปดูกันสิครับว่าแต่ละร้านเขาจะมีจุดเด่นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นแม่กิมใช้เส้นหมี่อบแห้งอย่างดีนำมาลวกจนเหนียวนุ่มไก่ตุ๋นนานาชนิดที่จัดให้แบบเน้นๆทั้งปีกบนน่องและข้อที่ผ่านการตุ๋นสมุนไพรและยาจีนกว่า3ชั่วโมงก่อนนำมาอบ3ชั่วโมงอีกครั้งนุ่มเข้าเนื้อแบบสุดๆน้ำซุปจากโครงไก่สมุนไพรและเครื่องยาจีนกว่า10ชนิดที่นำมาตุ๋นรวมกันเสริมความอร่อยด้วยยอดคะน้าถั่วงอกและผักกาดหอมไร้สารด้วยแล้วแม่มันช่างอร่อยโดนใจผมจริงๆร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊เล็กเส้นหมี่สีขาวนวลนุ่มเนียนไม่เหมือนใคร น้ำซุปที่ได้ความหวานของปีกปลายที่นำมาต้มถึง30 กิโลกรัมต่อหม้อจึงหวานหอมจนแทบหยุดไม่อยู่ยังมีทั้งไก่ที่มีทั้งปีกปลายที่ผ่านการต้มกับซุปมาจนนุ่มและเนื้อหน้าอกหมักกับเครื่องเทศถึง5 ชั่วโมงจนนุ่มแทบไม่ต้องเคี้ยวเพิ่มความอร่อยด้วยกระหล่ำปีถั่วงอกและต้นหอมด้วยแล้วเจ๊เล็กจึงอร่อยโดนใจประชาชนไปแบบเต็มๆร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเจ๊หมวยจัดเต็มด้วยไก่ตุ๋นแน่นๆล้นชามทั้งสะโพกน่องปลายปีกตุ๋นกับเครื่องยาจีนและเครื่องพะโล้หลายชั่วโมงจนนุ่มโดนใจสุดๆน้ำซุปจากโครงไก่ข้อไก่ผสมผสานกับรากผักชีและเครื่องพะโล้กลมกล่อมแบบไม่มีที่ติเส้นหมี่นุ่มๆที่พิถีพิถันในการลวกอย่างดีและผักเครื่องเคียงที่ให้แบบจัดเต็มทั้งคะน้าโหระพาถั่วงอกและมะระสดภาพรวมของก๋วยเตี๋ยวไก่ชามนี้จึงเข้าขั้นระดับเทพตัวจริง ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บางบัวจุดเด่นอยู่ที่น้ำซุปที่ใช้เนื้อไก่ถึง20 กิโลกรัมมาต้มต่อน้ำหนึ่งหม้อความหวานจึงแผ่ซ่านไปทั่วชามน่องไก่ที่นำมาตุ๋นกับซอสสูตรพิเศษและเนื้อไก่หมักนุ่มๆเข้ากันได้เป็นอย่างดีเส้นหมี่ขาวเหนียวนุ่มที่เจ้าของร้านเอาใจใส่ในการลวกทุกขั้นตอนตบท้ายด้วยกระหล่ำปลีถั่วงอกช่วยเพิ่มความอร่อยให้ก๋วยเตี๋ยวไก่ชามนี้ลงตัวในทุกส่วนประกอบจริงๆร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อนจัดเต็มไก่มาแบบล้นชามทั้งน่องปีกล่างและเนื้อหน้าอกที่นำไปหมักซอสและน้ำจากเห็ดหอมจนนุ่มสุดๆน้ำซุปที่ใช้สะโพกไก่ซี่โครงไก่ใบเตยเห็ดหอมและแครอทตุ๋นทิ้งไว้หนึ่งคืนหอมกลมกล่อมยากเกินจะอธิบายเส้นหมี่ที่ลวกมาอย่างดีมีความนุ่มเข้ากับน้ำซุปอย่างลงตัวเมื่อได้กระหล่ำปลีหัวไชเท้าและต้นหอมเสริมมาด้วยอีกแล้วนั้นก๋วยเตี๋ยวไก่ชามนี้จึงอร่อยจนคุณคาดไม่ถึงเลย และ4ส่วนประกอบหลักที่เราจะทำการวัดความอร่อยแบบขั้นเทพนั่นก็คือผัก เส้น น้ำซุป และไก่ โดยที่เราจะเริ่มจากผักของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นแม่กิมกันก่อนเลยครับ
ผักให้ 9.5 คะแนนครับคะน้าถั่วงอก ลวกกินกับก๋วยเตี๋ยวได้กำลังดีเลยครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊เล็ก
ผักให้ 9.5 ค่ะ เพราะว่ามีผัก 2 อย่างก็คือมีทั้งถั่วงอกแล้วก็กะหล่ำซอย ค่อนข้างโอเคค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเจ๊หมวย
ผักนะครับให้ไป 9.5 คะแนนเลยนะครับเขาจัดเต็มมาให้เยอะมากๆเลยนะครับที่สำคัญคือพระเอกนะครับซึ่งเป็นมะระนะครับทั้งมะระสดแล้วก็มะระที่ให้มากับในชามของไก่ก๋วยเตี๋ยวมะระนี้ครับอร่อยมากครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บางบัว
ผักให้ 9.5 ครับ เพราะว่ากะหล่ำปีของที่เนี่ยมีความสด ยิ่งผสมกับน้ำซุปใสของที่นี่แล้วทำให้รสชาติกลมกล่อมมากขึ้นเลยทีเดียวครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อน
ผักให้ 10 คะแนนนะคะ เพราะว่าขนมาแทบทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ทำให้อาหารจานนี้เนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ มีทั้งตัวหัวไชเท้า แครอทผักต่างๆนะคะ รวมถึงเห็ดหอมด้วยค่ะ เยี่ยมค่ะ
ร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ก็คือ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อน มากันที่ส่วนต่อไปที่หลายคนชื่นชอบนั่นก็คือเส้นนั่นเองแหละครับโดยที่เราจะเริ่มจากเส้นของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นแม่กิมกันก่อนเลยครับ
เส้นนะครับให้ไป 9 คะแนนเลยครับเวลาเคี้ยวเส้นหมี่นะครับยังรู้สึกถึงความเป็นเส้นหมี่แม้กระทั่งตอนที่โดนน้ำร้อนในชามแล้วก็ตามครับไม่ยุ่ยเลยครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊เล็ก
เส้นให้ 9.5 คะแนนครับร้านนี้ก็ใช้เส้นสำเร็จรูปนะครับ เป็นเส้นกล่องก็ทำให้เหนียวแล้วก็นุ่มกว่าปกติครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเจ๊หมวย
เส้นให้ 9 คะแนนครับ เพราะว่ามีความเหนียวนุ่มแล้วก็คีบง่ายติดตะเกียบเลยครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บางบัว
เส้นให้ 9.8 คะแนนนะคะ เส้นนี่นุ่มมากเลยทานเข้าไปในปากนะคะ รู้สึกนุ่มไปหมดทั้งปากเลยค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อน
เส้นให้ 10 คะแนนค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเหนียวนุ่ม แล้วเส้นเนี่ยตอนที่คีบขึ้นมา มันค่อนข้างที่จะมีน้ำเกาะกับเส้นขึ้นมา แล้วก็แบบ เส้นมันอุ้มน้ำได้เต็มคำพอดีเลยค่ะ
ร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ก็คือ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อน เรายังเหลืออีก2ส่วนประกอบสุดสำคัญที่จะชี้วัดความอร่อยของเมนูเด็ดชามนี้ร้านไหนจะสามารถครองใจแก๊งนักชิมของเราไปได้บ้างช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ
สำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่วันนี้นะคะ ร้านที่ประทับใจออมมากที่สุดก็คือ
ยังอยู่กับรายการ 5 สุดยอด สุดยอด 5 อันดับของทุกสรรพสิ่ง ผ่านไปแล้วครับกับการให้คะแนน 2 ส่วนประกอบแรกของเมนูเด็ดชามนี้ มากันที่ส่วนประกอบต่อไปที่ช่วยเพิ่มความกลมกล่อมได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือน้ำซุปนั่นเองครับ โดยที่เราจะเริ่มจากน้ำซุปของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นแม่กิมกันก่อนเลยครับ
น้ำซุปนะคะให้ 9.5 คะแนนค่ะ เป็นน้ำซุปที่รสชาติเข้มข้นนะคะ สีสันก็เข้มข้น ทานขึ้นไปเนี่ยนะคะ มีกลิ่นเครื่องเทศแบบว่าชัดเจนนะคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊เล็ก
น้ำซุปให้ 10 คะแนนครับเพราะว่าน้ำซุปร้านนี้เนี่ยมีความหวานเข้มข้นมากครับรู้ได้เลยว่าผ่านการเคี่ยวมาอย่างดีครับผม
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเจ๊หมวย
น้ำซุปให้ 9.5 ค่ะ เพราะว่าค่อนข้างกลมกล่อมค่ะ รสชาติออกเค็มนิดๆแต่ว่าโดยรวมแล้วอร่อยค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บางบัว
น้ำซุปให้10คะแนนเลยครับที่นี่เป็นน้ำซุปใสนะครับ หอมมากหอมไก่แล้วก็ มีเครื่องปรุงที่เขาใส่ไว้นะครับ คนจีนเขาเรียกว่าเชงเชง
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อน
น้ำซุปนะครับให้ไป 9.5 คะแนนแล้วนะครับร้านนี้จะหวานนำนะครับน้ำซุปมีโรยกระเทียมเจียวด้วยนะครับยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่ครับ
ร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ก็คือ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บางบัว มาถึงส่วนสุดท้ายนั่นก็คือไก่นั่นเองแหละครับ เราจะมาเริ่มกันที่ไก่ของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นแม่กิมกันก่อนเลยครับ
ไก่ให้ 9 คะแนนค่ะ เป็นไก่ตุ๋นยาจีน ชิ้นเล็กๆ น่ากินกำลังอร่อยเลยค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊เล็ก
ไก่ให้ 8.8 คะแนนนะคะ ก็เป็นไก่ที่รสชาติดี เป็นตัวปีกนะคะ แล้วก็มีเนื้อไก่สับด้วย ก็หลากหลายดีค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเจ๊หมวย
ไก่ผมให้10คะแนนครับเขามีทั้งน่องปีกแล้วก็สะโพกครับเนื้อนุ่มอร่อยมากครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บางบัว
ไก่นะครับให้ไป 9.5 คะแนนแล้วนะครับไก่เขาจัดเต็มมาเลยนะครับเป็นไก่ฉีกนะครับแล้วก็มีน่องด้วยมีปีกไก่ด้วยนะครับซึ่งชิ้นใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับอร่อยมากครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อน
ไก่ให้ 9.5 คะแนนครับเพราะว่าไก่ที่เนี่ยมีทั้งปีกไก่น่องไก่และไก่ชิ้นครับให้ความอร่อยคนละแบบครับ
ร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ไป ก็คือ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเจ๊หมวย เรามาดูกันหน่อยดีกว่า ว่านักชิมของเรานั้นจะชื่นชอบก๋วยเตี๋ยวไก่ของร้านไหนเป็นพิเศษ
สำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่วันนี้นะคะ ร้านที่ประทับใจออมมากที่สุดก็คือ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อนค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยนะคะ มันครบมากเลยค่ะ โดยเฉพาะน้ำซุปนะคะ สุดยอด
ร้านที่ประทับใจที่สุดวันนี้คือร้านแม่กิมลาดปลาเค้าครับ ลวกเส้นได้เหนียวนุ่มเนื้อไก่ไม่เละแถมน้ำซุปยังใช้เครื่องยาจีนครบเครื่องเลยครับ
ร้านที่ประทับใจมากที่สุดในวันนี้นะครับนั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊เล็กครับเส้นนุ่มเนื้อไก่อร่อยมากครับและที่สำคัญคือน้ำซุปหอมอร่อยครับ
ร้านที่ประทับใจที่สุดก็คือร้านเจ๊หมวยค่ะน่องไก่เนี่ยชิ้นใหญ่มากแล้วก็ในส่วนของน้ำซุปเนี่ยก็ยังมีมะระที่เอาไปต้มแล้วทำให้รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆค่ะ
สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ผมชอบที่สุดในวันนี้นะครับคือร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บางบัวครับผมเพราะว่ารสชาติของน้ำซุปที่หวานมันกลมกล่อมทำให้ผมรู้สึกมีความสุขแล้วก็สดชื่นมากๆเมื่อได้ทานเข้าไป
แต่ละร้านนั้นก็มีสูตรเด็ดความอร่อยที่แตกต่างกันไปไม่ว่าใครๆก็ต้องหาโอกาสไปลองชิมกันให้ได้เลยนะครับส่วนจะไปกันอย่างไรนั้นถึงเวลาแบ่งปันเส้นทางขุมทรัพย์ความอร่อยกันแล้วในช่วงชี้เป้าเมนูเด็ดกับอีซูซุ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นแม่กิมจากถนนรามอินทราเลี้ยวเข้าสู่ถนนลาดประเขาตรงมาถึงซอยลาดประเขา78เลี้ยวเข้าซอยประมาณ5ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นแม่กิมจะอยู่ทางซ้ายมือ ก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊เล็กจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตรงไปถึงสี่แยกประชาสงเคราะห์ให้เลี้ยวซ้ายร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊เล็กจะอยู่ริมถนนบริเวณปากซอยประชาสงเคราะห์4เยื้องกับซอยประชาสงเคราะห์7ก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊หมวยจากถนนแจ้งวัฒนะมุ่งหน้าไปทางปากเกร็ดสังเกตป้ายเมืองทองธานีทั้งขวามือให้กลับรถแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเมืองทองธานีตรงเข้าไปประมาณ1 กิโลเมตรร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเจ๊หมวยจะอยู่ทางซ้ายมือครับก๋วยเตี๋ยวไก่บางบัวจากถนนวิภาวดีรังสิตมุ่งหน้าไปที่ซอยวิภาวดีรังสิต60ตรงเข้าไปเจอวงเวียนเล็กๆให้เลี้ยวเข้าซอยที่3ตรงไปจนถึงแยกที่3ให้เลี้ยวขวาตรงไปประมาณอีก200 เมตรร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บางบัวจะอยู่ทางซ้ายมือก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อนจากถนนรัชดาภิเษกมุ่งหน้าไปที่ประชาราษฎร์บำเพ็ญซอย 5 ตรงตามทางไปประมาณ300 เมตรร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อนจะอยู่ทางขวามือต้องขอขอบคุณ All New Isuzu D-Max ที่ร่วมนำทางความอร่อยให้กับเรานะครับกว่า 1,000 ร้านข้าวแกงทั่วกรุงได้ผ่านการคัดสรรความอร่อยจากประชาชนทั่วทุกภูมิภาคคัดมาเพียง 5 สุดยอดร้านข้าวแกงขั้นเทพในสัปดาห์หน้าร้านไหนจะถูกจัดอันดับให้อยู่ใน 5 สุดยอดของเราบ้างติดตามชมกันให้ได้นะครับและร่วมสมัครมาเป็นแก๊งนักชิมและติดตามความเคลื่อนไหวของ 5 สุดยอดสุดยอด 5 อันดับของทุกสรรพสิ่งได้ที่กลุ่ม Facebook นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ